ข่าวเศร้าสูญเสียครั้งใหญ่ ตื่นมาพร้อมข่าวร้ายสูญเสียคนที่รัก ต๊อดปิติทายาทสิงห์ที่ได้ตื่นมาพร้อมข่าวร้าย หลังเจอการสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูล โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าต๊อดปิติเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูล ผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย และเป็นบุตรของนายสันติและนางอรุณี โดยปัจจุบันต๊อดปิตินั้นได้ดำรงตำแหน่ง กรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด อีกทั้งต๊อดปิติยังเป็นนักแข่งรถระดับโลก ที่ยืนโพเดียมทั้งไทยและต่างประเทศมาแล้วหลายรายการ โดยงานนี้ค่ะต๊อดปิตินั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ตื่นมาพร้อมกับข่าวร้าย ขอให้หลับสบายนะครับลุงทิพย์ท่ามกลางเหล่าบรรดารุ่นน้องในวงการบันเทิง และชาวโซเชียลจำนวนมากที่เข้ามาแสดงความเสียใจ สุดท้ายทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับคุณต๊อดปิติและครอบครัวอย่างสุดซึ้งด้วยนะคะ